นะครับ มื้อนี้พามาเอามิ่มครับ ฮังใหญ่ๆ ครับ อยู่ต่ำๆ เลย
ตาเลย
นี่ครับ เห็นบ่ ใช่ล่ะ นี่ครับ ดำๆ เนี่ย โอ้ ฮังใหญ่ เดี๋ยวนี้พรานผึ้งก็สิจัดการแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ อย่าสูบใส่แน่ ยี่ตอด เอ้า มันมีขีดดิ
โอ้ย ทางตัว
อ๋อ
ตาย ตาย
นี่ครับ ฮังมันน่ะ ฮังใหญ่เลย เดี๋ยวนี้ก็จุดคุบอ่อน <laughs> จุดคุบ จุดคบก่อน เออ มดแดง โอ้ย
โอ้ ลุย
โอ้ มัน โอ้ย ไหม้เบิดแล้ว พอควันใส่เนี่ย ครับ หดแล้วครับ ถือควัน
ลงมาแล้ว
ฮาด ฮังใหญ่ตัวละ
เออ เอา
เอา
โอ้ มดแดง โอ้
ปาด มดแดง มดแดง
แดงกัดคนละ ดึงมาดู โอ้
มดแดงกัดแล้ว
เอา เอา เอา
เอา
โอเคไหม
หนีบเลยบัดนี้
โอเค
เอา จับไปถ่าย เอา หนีบ แต่งงาออกก่อน แต่งงานอกๆ ออกก่อน ให้มันงามๆ โอ้ ฮังยังงามเลย ขาวจั๊วะ
อ๋อ ครับ ใส่ไปแล้ว
เอาสูตรออก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
งะที่ละ เออ ตัดแหนงมันออก มันค่อยบ่ถืกฮัง เออ ครับ ป๊าด หัวหน้ามีบ่น่ะ ฮังใหญ่แท้ ขาวโบ๊ะเลย อุ้ย ฮะ โอ้ หัวหน้ามี หัวหน้ามี ป๊าด เฮ้ย คือหนีบใหญ่ งาใหญ่แท้ อันที่ดีด
บ่ดีดอก
เดี๋ยว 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 เอา
เอา มันเกิดไปทำงานแล้ว
กด กดลง โอ้ย ขาด ขาด ปึ๊บ หนีบงูมันนู่นน่ะนะ ออกก่อน มันเคียง โอ้ ตอด โอ้ย บาดทั้งผิว โอ้ย หนีบออกให้มันดีๆ เป็นแป้นนะ นี่มันเฮ็ดขี้ไล่ นี่แหม งานิดหน่อยเห็นไหม นิดหน่อย กี่ดีกระดานน้ำขอบๆ มันน่ะ โอ้ย จะเป็นบ่สร้าง เสียเบิด เอ้ย นี่แหละคนว่าคนบ่สร้าง เฮ็ดขี้ร้ายก็ได้ ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย แตกอะเนี้ย นี่บ่สร้างหลาย ว่าบ่เป็นอีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ย เสียดายเด้อ สีแดงงามๆ บ่ได้เลยพี่ หัวน้ำเหี่ยเลย เก็บเอา มันกออยู่งาหน่อยใส่แล้ว ล่นเลยพี่น้อง ศักดิ์ศรีเลยวะ
น้ำหนึ่งนี่แหละ
โอ้ย มุนเบิดพุ่น หัวน้ำเละเบิด
โอ้ มันบ่อยู่งาเกษตรเลย
ก็จังว่ามันอยู่งานิดหน่อย
เคลียร์ต้นหมาด้วย
เฮ็ดบ่ระวัง มันต้องระวังค่อยๆ ตัว
เคลียร์ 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 ไม่เป็นไร
มันขาดอีกเด้อนะ
สวย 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 สวยแล้ว
เสียดาย ฟ้าวโพด หนีบขาดเบิดเหี่ยเบิดเลย หัวน้ำก็ล่นพุ่นนะ โอ้ย ปัดทั้งพี่ออกกัน ครับ มือใหม่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่คือมือเก่าดอก <laughs> มือใหม่มันก็เลยได้บ่ดีซ้ำ ไปทีเดียวเนาะ เพราะ โอ้ หัวน้ำครับ บ่ทันได้ปิดตาดอกครับ แต่ว่าเต็มดีดี นี่ครับ หัวน้ำงามอยู่ นะ เจ้าบ่แต่งออกดีๆ ไว้ที่แรก สีดวะ บ่ได้งาม
นี่ก็ละ นี่ก็บ่ได้ เคลียร์ไป เคลียร์ไป
แน่นอน เดี๋ยวเด้อ เอาไป เรียบร้อยครับ ได้บ่ได้บ่สวยงามปานใดดอก ฟ้าวโพด รถล้นเหีย ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ นี่แม่บินเต็มเลยบัดนี้
บิน บิน บิน
แตกยาวๆ อยู่ แอม